มาลุ้นทุกวันเลย
หายใจไม่ออกแล้วจ้ะ
สวยมาก
เออ ว้าวออร่าจับสุด
สวยสุดสวยสุด
สวยสุดสุด
มันประกายแดงอยู่แล
เฮ้ยมาตอนไหนอ่ะ
้วเฮ้ยเฮ้ยมาทัน
เฮ้ยงง
มาเพื่อทำงานเลย
มามามา จับหน้าน้องหน่อย
ไฮไลท์หรือเปล่า
สาม
ขอบคุณนะคะได้ค่ะได้ค่ะ
รัก
โอเค
โอเค
ได้ค่ะ
ไปนะพี่แจ๊ค
อ่ะพร้อมนะ
ไปสามสองหนึ่งอ่ะวันนี้ร่วมกับเจ็ดสิบห้า
ยินดีด้วยจ้า
ปีเซ็นทรัลเป็นไงคะ
ถูกต้องค่ะ ก็มาแสดงความยินดีค่ะ มาในฐานะ The History of Who ค่ะ ก็จะเป็น Skin Care เนอะเราก็อยากจะมาแสดงความยินดีค่ะ ก็ เจ็ดสิบห้า ปีแล้ว เราก็เห็นเซ็นทรัลมาตลอด
อืม
ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ละกันค่ะ แล้วก็มา celebrate เซ็นทรัลด้วยกันเยอะๆมาช็อปกันเยอะๆ
เอออย่างธีมชุด ธีมชุดวันนี้ของเรายังไงคะมาร่วม celebrate เป็นสีแดงสดใสเลย
แน่นอนค่ะ ต้องแดง แล้วก็ทางแบรนด์ก็อยากได้ชุดที่มันโชว์ผิวนิดนึง
อ่า
ก็จะโชว์เยอะหน่อย
วันนี้เราผิวผ่องมากเลย
ขอบคุณค่
เออ
มันออร่าจับแล้วตอนนี้
ะ เหรอคะ
เออ
อาจจะสีผมใหม่หรือเปล่า
เออไม่ใกล้วันพอใกล้วันก็คือออร่ามันจะออกเรื่อยๆเนอะ
ใกล้วัน
โอ้ยขอบคุณค่ะ แต่จริงๆไม่รู้สึกนะ ยังไม่รู้สึกว่าแบบ
เออ
ยังไม่ได้เข้าคอร์สยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
หรือไม่ต้องเข้าแล้วเพราะมันมาแล้ว
สาธุสาธุขอให้มา
มันสวยจากข้างในเพราะว่าข้างในมันอิ่มเอิบใช่ไหมแพท
เออ
ก็หวังว่านะคะ พยายามค่ะ เพราะว่าเราก็อยากให้วันจริงแบบสวยเนาะรูปจะอยู่กับเราไปนาน เราก็อยากจะให้เราแล้วก็พี่เขาเราทุกคนที่เห็นภาพแบบประทับใจอะค่ะ
เตรียมการไปถึงไหนแล้ว
ใกล้วันแล้วตื่นเต้นนะคะเสียพอมันใกล้เข้ามาเรื่อย
มาก เร็วเร็วไปหมดค่ะ ตอนนี้ก็ยังแบบ เอาตรงก็เครียดอยู่นะ เพราะว่ามันมันเร็วกว่าที่คิดจริง
ๆเออ
ๆค่ะ
จริงๆเลิกเห็นบอกว่า
อย่างจริงตอนแรกเหมือนเราวางแผนไว้ว่าจะเป็นปีหน้าหลังจบละคร
ถูกต้อง
กลายเป็นเหมือนพี่โน้ตเซอร์ไพรส์เราเนาะ
แต่ว่า
ไม่สบายหรอกพอดีไปดูเลิกกันค่ะ
เลิก
เราได้เลิกวันที่ ยี่สิบ ก็จะทำพิธีภายในบ้านค่ะ
อืม
ยี่สิบธันวาแต่ว่า
อ่า
ยี่สิบสอง ก็จะเป็นงานแบบจัดเลี้ยงไปเลยไหนๆก็จะจัดแล้วว่าอยากให้จบภายในปีนี้ค่ะ
พี่โน้ตบอกว่าตามใจแพททุกอย่างเลยก็คือแบบจะได้หมดปัญหาไม่ทะเลาะกัน
อืม เรียกว่าตามใจก็ได้ แต่จริงๆเราก็คุยกันตลอดแหละค่ะ ทุกอย่างก็ต้องแบบ
เออ
compromise เห็นด้วยตกลงกันทั้งคู่
อ่าอย่าง
แขกประมาณกี่คนคะแฟนไว้
ตอนแรกเลยนะคะ อยากได้งานเล็ก อยากได้งานที่แบบ sit down ทุกคนที่มาได้ได้เข้าถึงตัวเรา ไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบมางานแล้วไม่ได้เจอบ่าวสาวค่ะ
แพทมองกลางแพทมองกลาง
แต่ว่าพอไปดูสถานที่แล้ว แล้วก็เริ่มชวนคนนู้นคนนี้อะค่ะ ก็กลายเป็น อืมเรียกว่าประมาณ งานไซส์กลางแล้วกันค่ะ
แปดร้อยไหมคะตอนนี้เห็นบอก
ตอนนี้ตอนนี้ไม่ไม่เกิน แปดร้อย ไม่ได้ค่ะ ก็คือ
เออ
เอ่อจำนวนการ์ดอะค่ะที่ทำไว้ก็คือ
เออ
สี่ร้อยแต่ทุกคนก็อาจจะมาเป็นคู่
อ่า
เราก็เลยตัด
อ่าอ่า
max ที่ แปดร้อย
อ่าฮะเห็นการนี้ก็คือมีการไปลองชุดเจ้าสาวแล้ว
อ่า
ลองแล้ว
ต่างๆเออกี่แบรนด์ฮะลูกที่ไปลองมาแล้วตอนนี้
เอ่อ ก็คือมีทั้งชุดไทยแล้วก็ชุดนอกค่ะ อยากอยากใส่อะไรที่เป็นตัวเราที่สุด แล้วก็ไม่อยากอะไรเยอะค่ะ ขอแค่แบบ
เออ
หาชุดที่เร็วที่สุดแล้วก็ที่เรามั่นใจแค่นั้นพอใช่
อ่า แต่ว่าเปลี่ยนสิบชุดในงาน
เออวันวันละสองชุดเองค่ะวันละสองชุดใช
กี่วันนะลูกงานกี่วันสองวัน
่ ก็จะมีสองวันค่ะจะมีวันที่ยี่สิบซึ่งเป็นฤกษ์ทำพิธีสวมแหวนอะไรภายในบ้านแล้วก็อาจจะมีสัมภาษณ์นักข่าววันนั้นค่ะแล้วก็
อ่า
วันที่ยี่สิบสองจะเป็นงานฉลองค่ะ
จริงๆพอด้วยความที่งานมันกระชั้นชิดอย่างเงี้ยการจัดงานมันดูแบบสะดุดบ้างไหมคะ
อืม
โชคดีที่มี planner ค่ะเพราะว่าถ้าหนูกับพี่โน้ตทำกันเองคือไม่ได้เลยอะเรามีคนช่วยประสานงานช่วยช่วยเตรียมทุกทุกรายละเอียดละกันค่ะเราแค่เป็นแบบฝ่ายเคาะใช่ค่ะ
เออ
ยังยัง
หนูว่าก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะคือตอนนี้รายละเอียดอะยังเหลือเยอะแต่ว่า หลักๆอย่างเช่นสถานที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้แล้ว
เออแพทอย่างก่อนหน้านี้เห็นบอกธีม เป็นยังไงครับถือว่าธีมแล้วของเราจะเป็นธีมแนวไหนคะงานเรา
ค่ะ เป็นธีมแบบสดใสค่ะเป็นงานกลางวันค่ะ
เออ
ร้อน
หลอด
เป็นงานกลางวันค่ะคืออยากจะให้ทุกคนมาเป็นแบบ
ค่ะ
feel ในสวนเพราะว่าเขาก็ขอหนูที่อังกฤษใช่ไหมคะที่ไฮพาร์คเราก็เลยบอกว่าเออทำไมเราไม่ยกธีมแบบสวนอังกฤษ
อ่า อ่ามันย้อน
มาที่ไทยอะไร
moment วันนั้นอีกครั้งหนึ่ง
นิดนึ
มี dress code ไหมคะ
ง dress code ก็จะเป็นแบบแนว summer pastel แบบน่ารักน่ารักสดใสค่ะ
อืม
แพทแพทก็เหมือนพี่โน้ตบอกว่าถ้าแต่งแล้วก็พร้อมเลยจะมีทายาทเลยเราตรงนี้เราพร้อมไหมฮะ
อืม
พร้อมแต่ก็ดูงานก่อนเนาะ
อ่า
เราเองก็ไม่อยากแบบ มามีปัญหาเรื่องงานขอรับผิดชอบที่มีก่อนแล้วก็หลังจากนั้นค่อยว่ากัน
อ่าแต่เห็นมาพี่โน้ตบอกวางไว้ก็หลายคนอยู่นะที่เราคุยคุยอยู่
ไม่ถามหนูเล
แต่เขาบอกว่าคุยกับหนูแล้วหนูโอเคนะเนี่ย
ย ก็หนูบอกว่าขอดูคนแรกก่อนแล้วหลังจากนั้นค่อยว่ากัน
อ่า แต่งครั้งแรกอาจจะต้องแฝดเลยไหมคะ
ไม่ค่ะหนูว่าธรรมชาติแหละเพราะว่า หนูรู้สึกว่ามันไม่มันไม่ง่ายนะการที่เราต้องไปทำแบบให้ปรึกษาหมอดึงนู่นนั่นคือขั้นตอนมันยากอะเราก็ปล่อยธรรมชาติเถอะในเมื่อร่างกายเรายังได้
เออ เออ อ่า
ถ้าร่างกายไม่ไหวเมื่อไหร่เราก็อาจจะค่อยปรึกษาพบแพทย์ค่ะ
เออ
ใช่
ทุกวันนี้ก็คือแบบ happy หรือว่าการเตรียมงงเตรียมงานมันมีภาวะความกดดันบ้างไหมลูกเพราะบางคนจะเครียดจากการเตรียมงาน
เครียดที่รีบนี่แหละค่ะรู้สึกแบบไม่ค่อยมีเวลาเตรียมตัวแต่เตรียมตัวดูดิเตรียมตัวแต่ก็พยายามทำทำให้ดีที่สุดแล้วก็เป็นตัวเรามากที่สุดค่ะใช่
เตรียมตัว เออตอนนี้งานมีค้างอะไรบ้างคะแพทที่แบบว่าจะต้องรีบเคลียร์ให้หมด
หลักๆก็คือเหลือเรื่องเดียวเลยค่ะเพียงรักทรยศแต่ว่าเพิ่งเริ่มถ่ายเพราะฉะนั้นก็น่าจะอีกสักพักเลยอย่างน้อยก็ต้นปีค่ะต้นปีมีแน่นอน
อืม
แล้วเรื่องนี้น่าจะเครียดด้วย
เรื่องนี้ก็เครียดมากคือ
เครียดมาก
ขนาดบทหนูอะไม่ได้เป็นบทนำนะคะแต่แบบโอ้โหไปกองทีไรคืออือหือทำไมบทมันหนักขนาดนี้
เออ เออแต่ว่าประโยคที่พี่โน้ตให้เออสัมภาษณ์ครั้งล่าสุดเนี่ยทำเอาสาวๆอิจฉาเขาบอกว่าถึงไม่ได้ขอตอนนี้ยังไงคนนี้ก็คือเจ้าสาวของเขาแน่นอนอย่างเงี้ย
โอ้ก็เห็นแล้วก็เขินเหมือนกันนะฟังแล้วก็แบบ
<laughs>
โอเคก็ก็ดีใจค่ะดีใจที่เขาชัวร์ในตัวเราอะเราก็ พร้อมพร้อมมาก
เออความเป็นแม่สีเรือนไหมคะ
ต้องปรึกษาคุณแม่ก่อนต้องปรึกษาหลายเรื่องเลยค่ะตอนนี้ค่ะ
เออ
ค่ะใช่ค่ะย้อนไปปาร์ตี้สละโสดอบอุ่นอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ ปาร์ตี้สละโสดตอนแรกก็จะจัดที่ร้านอาหารวางไว้ว่าสี่สิบคน
อ่า
ชวนไปชวนมากลายเป็นร้อยกว่าคนแล้วก็เลยต้องเปลี่ยนสถานที่ค่ะสถานที่ก็จะแบบใหญ่ขึ้นมาหน่อยรับรองคนได้เยอะขึ้น อันนี้ก็มี planner เหมือนกันค่ะก็คือต้องขอบคุณพี่แป้ง planner มากที่ทำให้งานออกมาสวยขนาดนั้นเพราะว่าถ้าเป็นหนูกับพี่โน้ตจัดกันเอง อาจจะไม่ได้รายละเอียดเยอะขนาดนั้นนะคะใช่
เออไฮไลท์ในงานคืนนั้นเป็นยังไงคะมีอะไรบ้าง
จริงๆก็มีโชว์เยอะค่ะอยากอยากจะให้ทุกคนที่มาแบบสนุกสนุกกับการสละโสดแล้วไหนๆเราก็จัดพร้อมกันแล้วอะเนาะมันก็ต้อง
เออ
entertain ทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชาย
ซีนบนเวทีเห็นว่ามีซีนหวานโชว์อวดอวดเพื่อนอยู่เนาะ
หรอจริงๆส่วนใหญ่เป็นแบบแดนซงแดนเซอร์มีเสิร์ฟแบบให้บรรยากาศสนุกมากกว่าหนูกับพี่โน้ตไม่ได้อะไรมากใช่ค่ะเป็น
อ่าอ่า เป็น enjoy ปลดปล่อย
feel แบบ
ก็เลยอยาก
มันมี moment ซึ้งๆบ้างไหมคะ
อ๋อคือจะมีเพื่อนๆของทั้งสองฝ่ายอะค่ะเหมือนพูดอวยพรเหมือน speech ในงานแต่งนี่แหละค่ะแต่ไม่ใช่งานแต่งก็อวยพรกันละกันก็ซึ้งเป็นคนซึ้งง่ายแล้วยิ่งเวลาเพื่อนพูดอะไรแบบ เหมือนอวยพรเราอะก็ touch มากใช่คือคือน้ำตามาตอนไหน
เราร้องตามไปแล้ว
อ่าค่ะ
ไม่รู้ใช่ค่ะ
มีเห็นชมพู่ก็ไปพี่ชมพู่ก็ไป
เออแม่ชม
ถูกต้องค่ะก็ทางครอบครัวพี่โน้ตก็มาเกือบครบเลยอะค่ะ
ด้วย เขาได้แบบว่าพูดแบบว่าเหมือนแบบให้เออต้อนรับไหมอะไร
ต้อนรับสะใภ้
ยังเลยค่ะยังไม่ได้มีโอกาสเพราะวันนั้นหนูกับพี่โน้ตคือเดินทั่วคืออย่างมากก็แค่ทักทายวันนั้นยังไม่ได้แบบพูดคุยหรือถ่ายรูปยังไม่มีเลยยังไม่ได้ถ่ายรูปด้วยกันเลย
แต่ว่าทุกอย่างก็เป็นไปตาม plan เป็นสิ่งที่เราอยากให้เป็น
ก็จริงๆดีดีมากเลยค่ะดีเกินคาดจนตอนนี้เริ่มเกรงว่าเฮ้ยงานแต่งเราจะดีขนาดนี้หรือเปล่า
เออเพราะหลายคนก็บอกว่าเหมือนงานแต่งเลยเหมือนซ้อมแต่งเลย
ใช่คือมันมันก็ดูจริงจังกว่าที่เราคิดไว้อะค่ะก็ตอนนี้ก็อ่ะลุยงานจริงต่อละค่ะ
มัน happy ขนาดไหนคะความรู้สึกเราตอนนี้แพท
happy ขนาดไหนก็ happy นะคะไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะมี moment นี้เร็วขนาดนี้ในชีวิตค่ะ
เออแพทขาอย่างการเนี้ยเราเราก็โดนกระแสเยอะเหมือนกันเนาะพอมาถึงวันเนี้ยมันพิสูจน์อะไรหลายๆอย่างอะไรที่ทำให้คู่เราแบบว่าสามารถแบบว่าอยู่ด้วยกันมาจนทุกวันนี้มัน
ค่ะ
happy จนถึงวันที่เราจะได้ใช้ชีวิตคู่กันอย่างเงี้ยลูก
เหมือนถึงเส้นชัยแล้วอ่ะ
ยังไม่ใช่ใช้พูดจุดเริ่มต้น
แต่ก็มีเออมีแต่คนบอกเป็นจุดเริ่มต้นนะคือเราก็รู้สึกว่าเราเป็นตัวเราตั้งแต่ต้นตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันจนถึงวันนี้ค่ะเราสองคนก็ยังเหมือนเดิม
อืม
แล้วหนูรู้สึกว่านี่เป็นสิ่งที่แบบคนคนข้างนอกอาจจะไม่ได้เห็นมุมมุมต่างๆของเรา
อ่า
แต่มันก็คือความสม่ำเสมอที่เรามีให้กันนะคะที่ทำให้เราสามารถ
เออ
ฝ่าทุกอย่างไปได้มั้งเออ
เอออย่างการเป็นแฟนกันมันต้องมีการ compromise คู่เรา compromise กันยังไงครับ
โอ้เยอะมากคือด้วยความที่เขาโตกว่าหนูประสบการณ์เขาก็จะเยอะกว่าแล้วด้วยความที่หนูอาจจะเด็กกว่าหนูก็จะมีขี้อ้อนได้คือทุกหนูว่ามันมันอยู่ที่ความ balance ของกันและกันนะคะแล้วก็ประสบการณ์ชีวิตมันทำให้เราแบบ ทุกอย่างอ่ะมันทำให้เราสามารถปรับแล้วก็ทำให้ความรักครั้งนี้มันดีขึ้นแล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าเออณตอนนี้เราก็อยู่ในจุดที่มันก็ดีแล้วก็ลงตัวทั้งคู่
เออ เออโอเคขอบคุณค่ะโลก insert ค่ะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวยม
สวยคนสวย
ขอบคุณค่ะ
าก มันออกมาทางแบบสีหน้าแววตา
หรอแต่มันแดงมากเลยตอนนี้
ได้แพทริเซียใช่